เชียงใหม่ปลดล็อกสถานบันเทิง ขายสุราได้ถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา หลังไม่พบคนติดโควิดเพิ่ม แปด วัน ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ ลงนามประกาศฉบับที่หนึ่งเมื่อวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม ให้สถานบันเทิงกลับมาใช้บริการ และจำหน่ายแอลกอฮอล์ได้ถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ของทุกวันเริ่มตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบ มกราคมเป็นต้นไป แต่ยังคงมาตรการการคัดกรอง และเว้นระยะห่างในร้านอาหาร และสถานบันเทิงอย่างเคร่งครัด การผ่อนคลายมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้เกิดขึ้นหลังจากจังหวัดเชียงใหม่ไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มนาน แปด วันติดต่อกัน